งพอดีทันเลยบ่นี้
อ่าพี่น้อง พอน้องแพทย์เอาน้ำตาลมาให้อ้ายเทิด
แต่บ่ทันแต่อันกระเทียมแล้วผู้กระเทียมนี่
ให้บ่เทิด
เออทำตำให้เลยก็ได้
ตามไปเลยก็ได้เนาะ
กระเทียม
กระเทียมน้ำตาลนี่เธอเลย
อืม
เจ้าว่า
หอม
เธอเลย
อืม
เจ้าว่าน้ำตาลเบิดนี่
หอมกระเทียมห้อยๆบัดนี้พี่น้อง
หอมกระเทียมพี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 ย่านนะกระเทียม
พูดแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
แม่นบ่
ปาโถ
จะถามและสามปีบ่
เวลาเป็นพีใช่หัวคาใส่ลงกระทบ
แม่นบ่เถิด
ผีญาติ
เทียมได้
อ่านะไอ้เถิดยังหาที่พูดได้นี่
มันดีพีนะ
สบาย
ดีพีบ่ได้ว่าดีเป็น
สบายดีเนี่ยสบาย
โรคหรือเป็น
หันมาในขวาทางนี้
ตุ่มเป็นหยัง
โอ้ยพายส่งสิไปทางใดเด้นี่
บ่ปังน้ำฮอดบ่แผดมื้อนี้ฮะพี่น้องเอ้ย
จากเพื่อนเห็นอย่างพี่น้องลำบากเนาะ นี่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 เพื่อนเห็นอย่างเด่นหนูไม่บ่
เป็นต้มหน่อไม้
โอ้
ฮอดพอน้องแพทย์
ปาก ว่าว่าเพิ่นกี่กุ้ยให้เถิดวะ
แม่นแม่นมื้อนี้ถ่ายเอาเบื้องหลังพ่อน้องแพทย์กับบาวโอลิพี่น้องเอ้ย
อ๋อบอกไป เอาเบื้องหลังตอนข่อยกำลัง ยืดยืดยาวยืดยาวอยู่แท้นี่
ปานว่าหนูคอคอยาวเฮ้ยทึ่งอยู่ทึ่งอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวข่อยสิถ่ายเบื้องหลังกับเจ้าวัดไก่เด้
บ่าวเทิด บ่าวเทิดบ่มีทางลงเลยนี่ฮะ
เราไม่ได้ลงเนาะต่ำมาคุง
แล้วเราตำหุ่งเนาะ
ว่าจะเอาลงมาสู่กินแล้วแหละ
พอแพทย์เห็นดีน้ำบ่ข่อยชวนในเทิดไปตัดไม้มาเฮ็ดหลังคาน้ำบาดาล
โอ้เห็นดีนะข่อยก็สิไปซอยแล้วท่าน่ะ
ไปแบกเนาะดาวเนาะ
ไปซอยซอยซอยข่อยก็ซอยอยู่ตัวใดซอยได้ข่อยก็ซอยคือกันข่อย
ไอ้เทิดเป็นคนตัดเนาะ
ไม่เราเฮียได้พอน้องแพทย์ได้ไหมนะ
นี่แล้ว เอาว่าจะเปรียบเป็นได้ข่อยได้ยินข่าวว่าไม่เฮียเมื่อกี้นี้เว้านี่ห้องบอก
ไม่เสียไม่เสีย
แม่นบ่เถิด บ่สองเส้น หักแม่บ่เถิด เฮียหักแม่ ข่อยเงิดหลายเด้ข่อย แต่ก่อนคือว่าเอาไว้แต่หึงเนาะ
เงินบ่น้อย
เงินหลาย
เงิดหลายไม่เส้นไม่ยังเหลือสองเส้นเนาะ
เล็กตะปูก็เฮียเป็นแก๊สไปแล้วอ่ะนะ
อ๋อมีคนขโมยกับผมเขา
ทางไม้ทางอันนี้
โอ้ยังบ่เห็นแล้ว
โหดแห้งเนาะ
ไปไปก็บ่ได้เอาไปบ่ทำแล้วนะ อ่ะ แล้วเราไปแล้วบอกเราได้ไปเนาะ
เราบอกเราบอก
แสดงว่ามันเรียกว่า เขา
ยามไปเทิดบ่อยู่ เมื่อวานนี่เห็นบ่บ่ดิ มันซื่นเนาะเขาเห็นเนาะไฟยังเหยียบอยู่แล้วปลาไว้ในนี่ได้
บ้าน
ไม่เห็น
มือชื่นมือชื่นได้เห็นอยู่ว่าพ่อแพทย์
ชื่อนี่ข่อยว่าเห็นอยู่เราเรายังกาดอยู่นี่เพราะ
เอาเลย เอาว่าในเมื่อวานนี้ได้เฮียนะ
เขาบ่ค่อยสังเกตเนาะ
อืม อืมเขาก็เขาก็บ่บ่บ่นั่นปานใดคือกัน
เขาบ่ได้ใส่ใจปานนั้นแหล้ว เขาก็บ่คิดว่ามันสิเสีย
อืม ไอ้เทิดไปทางไหนเมื่อวานนี่เมื่อวานนั้น หึ
ว่ามันเฮ็ดให้ของเราพอแพทย์เจ้าผมบ่สังเกตซื่อ
แม่นบ่ ตอนคืนบ่เฮียตอนคืนบ่ไอ้เถิด ตอนคืนวันนอนบ่แม่นดอกเนาะ
มานะมันป่วย
อืม อ่ะพี่น้อง บ้านไอ้เถิด ถ้าบ่ได้อยู่นี่สิมีแนวเสียไว้เด้นี่
ป่วยได้ซะ
ผู้ชายคือกันเนาะ
แม่น
ต้องได้รักษาตลอด
บ่มีคนอยู่เรือน อืมเสียไว้พี่น้องเอ้ย น้ำตาลหมากหุ่งมื้อนี้ได้หมากหุ่งสุกพร้อมมื้อนี้ ป๊าดโต
มาเบิ่งทางโมหนึ่งพี่น้องเพิ่นหนึ่งไปทางนี้อายทวนทวนอยู่พี่น้องตบทวนอยู่
ได้หมากหุ่งสุกมา
อ๋อทุน้ำผุดพังๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อ๋อใส่ถุงยางเลยบาดนี้
สงสัยเพิ่นสิต้มไก่
สบายบ่ถ้วยให้บ่ยอม
กะว่านี่พี่น้อง
ใส่ถุงยางเลย
อ๋อทุโหดแห้งอะลีนี่ฮะ เมียบอกเอาถ้วยให้ทื่นใส่ถุงยางรถบ่ประเถิด เอาเองแล้วบอก มันนอนปากน้ำไผ่มือนี่เนาะ
ก็เพิ่นได้ยังไงนะขอซองนี่ขอซองนี่เด้อขออนุญาตซองพี่น้องเลย โอ้ คุณได้พัก
นี่แหละพี่น้อง
แนวกินกับขนมมาหน่อย
กินรถนะเถอะกินรถข่อยบ่กินน้ำเลยนะไป
เก็บตก
เมื่อซักยาวานนี่
กินรถกินรถเจ้านะ
ซักยาดีกระเพาะ กระเพาะบ่ดีนะไปห้ามใส่มันบ่ได้นะ
แม่ เธอหิวแห้งแล้วตอนนี้ เที่ยงเลยน้อยเธอเนาะ เอิดเมียน้ำแน่นะแม่
มาแม่
โอ้ย
ครับ
เอาป้าคือหน้าขาวแท้นี่
แฟนซอยซองอีกเนาะ
คือแต่งตัวงามแท้มานี่สิไปทางไหนใส่แพรอีกโห ป้าตัวใส่แพรงามอีกเด้นี่
เราบ่ปากนำ
ปากน้ำเหงา
แต่แล้วก็
แล้วอยาก
เลย
บ่ปากเจ้า
เข้าแล้วอยากเข้า
สบายกินข้าวแล้วป่ะสบาย หึ ปากน้ำไม่นี่
แล้วอยากเข้าแห้งแล้วเราจะมาฝาก
อยากเข้าบ่ กินบ่ บ่กินจะปากให้เธอผู้เดียว
แห้งบ่ปากนำ
กินเฟอร์ว่าจะ เอ้ย เออ
พอน้องแฝดเบิดปัญญาเว้า
เราเล่เนาะ
ชาวใบบ่ปากน้ำมือนี่ฮะ
ไว้บ่ปากอารมณ์บ่จ่อย
อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอย
อารมณ์บ่จ่อยปานใดกำลังต้มหน่อไม้ สินึ่งบ่สิแกงบ่อันนี้สุกบ่ แมงงองแง่งบ่ในมือน่ะ โอ้มันเจ็บได้แมงอ่ะ
คิดฮอดผัวเก่า ยังลืมเจ้าบ่ได้อีดีสะพร
อ้าว
<laughs> บาเม็ด
บอกคำไพ่กินฮอด
โยสันละว่าสาว
เมียเก่า
เจ้ามีเมีย
บายจึงบ่ปากบ่เลี้ยว
โอ้ เรากำลังขี่แมงงองแง่งตอนนี้นะ
งองแงง ว่าปันนอนน้ำยุงลายเมงตะเท
พี่น้องไง แมงงองแง่ง ไอ้เอาเอิกมันเด้อ เจ้าหัวเนาะ เอา
เออก้นมันเด้อ
บอลี่เอาก้น
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เมื่อเลยสบาย ได้แต่หัวแหนม
ซ้ำหัวปลารถแล้วเนาะ
จมูกก็ได้แล้วแล้วจมูก จบแล้วน่ะ โอ้ นี่ มันได้น้ำนมใหม่นะพี่น้อง ผู้ได้ไปหานะบอเทิดบ่ เข่าประตูรถอันนี้ แห้งม่วมไว้
ตุงด้วยให้ตูนี่นะ
บ่อยให้เอิกมันเด้อแห้งม่วมวับบาดเดียว
ตุงหลายตุง
อืม
โชว์ขึ้นรถ ตื้อ
เอาผู้ใดจะไปหาหน่อไม้นะสบายบ่ไอ้นี่ เจ้าบ่ โอ้เก่งแท้หาหน่อไม้มานแท้นะ
อยู่ใน หอดัง
จับปอกมาเลยได้เพราะแบบว่า
วิสกี้
บอกมาเลย
มันเก่งของเราแม่น
โอ้หาแถว
ใช้กินมะกล้วยกูเด้
แถวต้นในเถิดบ่ เก่ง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 
ถามหามากล้วยแล้วบัดนี้พี่น้อง
ไป
ไก่กิน ไก่กินมะกล้วย
อืม กระปูมันถึงน้ำเนาะมันเข้าสนิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มเชื่อม
ไปไกลแล้ว
แซ่บได้เลย เออแซ่บได้ผัวส่วนเมีย
เมียบ่ปากน้ำ
อ่ะยังตกอ่ะตุยเลย
นะ นะอุ้ยรถ
เมียงอนก็เป็นธรรมดาแล้ว เถอะเด้ย
งอนเมียแน่เถิดกะ ให้แต่เมียงอนภายเดียวไร
บ่ได้เขาเป็นผู้ชายครับบ่งอนมาเถอะเนาะ
ปล่อยอย่างจริงนะ
ปล่อยอย่างนี้ได้งอนเหม็นเนี่ยสิงอน
โอ้ยบอกว่าเด็กก็ดี จะให้แต่เขางอนภายเดียวเขา คำคอยเป็นเมียนี่นี่ป้า
มีฟ้านี่ไหม
ป้าแล้วจะให้นำ งอนอยู่
น้อยเถอะเนาะ โอ้ย
เล่นชื่นบ่
หอมแก้มมาแล้ว
ชื่นแก้มก็หอม
เนี่ย
แม่นบ่ไอ้เถิด
ได้เรื่องหลังเลย
มีใครเบื้องหลังบ่
ถ้าให้มัน เนี่ยชาติเลยเนาะ
นี่ใช่
เบิ่งเอาเข้าไปเขาตั้งนะตั้งทางหลังนั้นเลย
ไม่เห็นใบยานางมาเลยนะ แม่นได้นะฮะใบมัน
เอ้ยคุณ แล้วสิไปวัดบ่
หนูใหญ่
เฮ้ย
ใส่แพร
เออเรามาแล้วเรามาแต่เวีย
มาแต่เวียกบ่
หาเราไม่เราไม่ไล่บ่จากหาพ่อแพทย์
เอ อ ว่าดอก แล่นนะสนะทำไมไล่
แล้ว เราบริยะเนาะ
มันบ่แม่นนะ นะ
ฮะ
อืม
บ่แม่นใบมัน ใบมัน
หึ
ใบมัน ใบเครือมันคือจะเว้าหั่นแหละ แล้วสิมาแกงอยู่หรือบ่น่ะ ปาดโต สิกินได้อยู่บ่บัดนี้
ไม่เห็นจะนาง
ไปน้ำแน่
บ่แม่นน้ำแหน่ก็เป็นอันหนึ่งอีกเด้อ
แบบนี้ล่ะทางแล้วเบิ่งบ่เชื่อข่อยฮะ
บ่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 แม่นใบน้ำแหน่จักติ
ว่าแต่เพิ่นรู้จักว่าแต่เราบ่รู้จักพระเจ้า
ใบมันเทียนเมยเนี่ย บ่
ตาแตกแล้วมันได้เบิ่งตัว
อ้าว
บ่น่าถามเลยเถิดอาเถิดหน่อย
มันน่าถามเลยเด้อเลย ผู้ใดเฮ็ดหน่อไม้ส้มไหนเถิด
ฮะ
ผู้ใดเฮ็ด
เออคือ
เจ้าบ่อ๋อเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เป็นเจ้าเฮ็ดได้ไดหน่อไม้ส้มน่ะจังมันจังส้ม
เทน้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือแล้วก็ใส่มะนาวใส่จักหน่อยบ่ อืม
ยังไม่สมป้าไว้ให้มันบูดมันก็สมแล้ว
เก่งเติบเด้หน่อไม้ส้มส้ม
ป้าไว้ชื่อก็สมแล้วน้อยเด้อ
บ่แหล้วมันยังขมเลยบ่ดีเด้เวลาเรากิน
เออ
ผมบ่
แจ่วใส่กบน้อยกบหยังก็คักแล้วหน่อไม้ส้มมันหั้นบ่มีกบน้อยแล้วซุ
ต้มก่อนแจ่ว
ต้มแจ่ว โอ้
ต้มสิกบ
แม่นต้มใส่กบ เราสินอนแล้วบัดเราสิบันทมบัด
เรามีทางลงบ่
บ่มีทางลงตันไว้เด้บ่ให้ลง นอนนอนนอนบันทม เออโต คักปานหยังพี่น้องเอ้ย
ผมกินมาเลย มาแม่
แต่เมียแฮงไปทางเนาะมาแม่มาแม่
โอ้ผู้ใดก็แพงได้บ่ดีเอ้ย เมียไผเมียลาว
อืมเจ้าแพงบ่
แพงคือกันแหละเมียข้อย ข้อยก็แพงคือกัน
แล้วเจ้าเอิ้นบ่ได้ละมาแม่บ่
มามาเฮ้ยพี่ละเฮ้ยเฮ้ยละ
ไอ้เธอว่ามาแม่เธอกินข้าวนะยันเจ็บท้อง เจ็บกระเพาะได้กินข้าวบ่ตรงเวลา
อืม
บ่ถ่ายเอาขากล้องสองขา
เดี๋ยว เบิด
หึ
เบิด
บ่หมด
อืม
อ๋อต้องเอิ้นเมียมากินนำแบบนี้
อืม
บ่หมดเด้ เป็นไหนป่าต้อนน่ะได้ยามบ่เช้านี้ <laughs> บ่ได้ยาม
อืมไปแล้วนะ
ยังบ่แล้วอยู่ไอ้เจ้าเอ้ย เจ้าใส่เบ็ดเอาเองถือๆกว่าเถิดเลย มันจะได้ปิ้งกว่าป่า
บ่ว่าแท้
บ่ว่า
บ่ขนาดนั้นนะ
เออบ่เห็นว่าบ่
บ่ว่าสิได้ปี
เห็นอยู่ว่าบ่เห็นว่าบ่เห็น
ได้ปลาดอกว่าก็สิได้ปี
บ่เห็นว่านี่เห็นอยู่ในเพลงอันอาจิมมี่เพิ่นเด้ออกใหม่ บ่เห็นว่านี่
เจ้าสิเอาบ่ไก่ก็สิให้สองตัว
เอามาให้สบายเด้จะมีไก่
อันนี้
ไก่สบายเด้นะ
ก็สิ
อืมเออ
เลี้ยง มันใหญ่จังหน่อยจังเลี้ยงไก่ เลี้ยงใส่หัวจังไข่เนาะ
จับมือเรียกเรียกเจ้าสิใครเจ้านะ น้อยเถิดเนาะนี่ที่อยากเรียกนั่นนั่นนะเพิ่นน่ะ
ไก่ เอา มันได้ลูกหลายแล้วก็ต้องเลี้ยงไว้นั่นแล้วเขาจะเลี้ยงให้มันเต็มสวนเต็มให้บ่ได้ได้ไก่
อ่าเตอ
ไว้กินแน่ไว้ขายแน่เลี้ยงไก่นะ
เออ
มันเป็น สัตว์เลี้ยงที่ว่า
มันสองโต
เศรษฐกิจเด้
มันบ่ทันได้ <laughs> นั่นไหน ให้ออกแม่แพ้ลูกก่อน เลี้ยงไก่นี่ง่ายที่สุดเลี้ยงไก่นี่
เกลือได้ล่ะเกลือข้าวโห้ยเกลือโห้ยใช่ป่ะ
มันก็ไข่กว่าเป็ดหั้นนะ เป็ดนี่มันสิท่ากินน้ำเฮาอย่างเดียวไก่นี่เฮาปล่อยตามธรรมชาติก็ใหญ่
ไก่นี่ ถ้าเราเลี้ยงอยู่หน้านะโอเคเลี้ยง
แม่นอยู่ใน
เลี้ยงอยู่บ้านนะมันจะคือภาคนะ
อยู่ภาคอยู่บ้าน อยู่นานี่โอ้ย
ภาคเด้อโอ้เก่าบ่ทันอะไรภาคได้เข้านี่
เบิดคอก
กวาดเรียบเนาะ
แม่น
ภาคมันไม่ยั้งภาคนะ
ภาคหันภาคนี่เด้
ภาคไก่ภาคเป็ดนี่บ่
ภูมิใจเสนอแบบนี้นะ
แม่น
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
บ่าวคำไพแต่ว่า เสียงภาษาไทยโดยบ่าวคำไพ
มือนี้มาหาสาวใบ บ่าวเธอเห็ดงามปล่อยลอยปั่นอุตสาสำน้อย
อ่า เหนื่อยเนาะ ทางเรือไปก็ไม่เทิด
เออโอ้
เข่าอยู่ทางทีมงานทำบ่ถ่าย ถ่ายเทิดก็ ไปกินเขา
น้ำหมูหนึ่งพดบัวบัวทางหลังพี่
โอ้โหดแล้วหน่อไม้เนาะจังหน่อยเขาก็กินหน่อไม้แล้วนี่ สบายไปหาเลย
ตอนนี้ใส่กิน
สบายให้อ้ายกินอยู่บ่ อ้ายกินอยู่บ่หน่อไม้น่ะ ฮะ โอ้เว้านำแล้วตอนนี้
เราอยากเข้าได้พอไปเลย
อยู่แล้ว
อยากเข้าบ่คือบ่กินจะสบาย
เราจะกินกับหน่อไม้
คือบ่กินเอาไว้เถิด ถ้ากินหน่อไม้ตัวเองบ่ โอ้แกงแซ่บๆเด้อ อ้ายสิกินน้ำอีก <laughs> อ่า
จะไปถึงอารมณ์ใดอีกเนาะถึงตัวใดอีกเด้
จะสิอารมณ์ใดให้เธอว่า อืม
ถืออารมณ์บ่จอย
มึงเบื่อบ่
เพิ่นเอาใบไปทั้งอ่ะนะ
โอ้ยเดือดสายหัวแล้ว
บ่เธอจันเบื่อเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเนาะแต่ในคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็ขอโตวจบคลิปไปก่อนจะได้
ว่าแต่มันเขียว
ที่ไหนใต้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
พอโตไปใช้น่ะจะพ่อนะหาพอน้องแพทย์
สบายกำลังสิต้มหน่อไม้แกงพี่น้องเลยผมกดฟังฟังอยู่เนาะ โอเคพี่น้องจังไดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้ออยู่ดีมีแรงเมื่อสุขสุขคนที่ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสวัสด
นี่พี่น้องเลย
อืมี
ใส่ตามอายุบ่ บ่พริกนะ สบายใจตามอายุเลยพี่น้องหมักพริก
ไปเลยเลย
ใส่มาถุงเลย
อืม
มัน เป็นกินแล้วน่ะนะ มันบ่ได้น้อยได้ใส่เบิดถุงนะ ถ่ายเบื้องหลังสบายดีเด้ออันน่ะ โอ้เบาดีถ่ายเบื้องหลังพี่น้องเลย ข่อยเลยปินหน้าใช้บัดนี้เพราะว่าถ่ายเบื้องหลังเดียว เอฟ ซี จะว่าแค่งอน
เอาโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
เออเราเอาถั่วลงมาล่างแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ อึบอึบอึบลงมาแล้วพี่น้อง สาวใบ ต้มหน่อไม้พดพังๆอยู่ หม้อหนึ่งอายทวนๆทางน่ะ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวันไทยอยากอย่างกาเฮ็ดกินอันนั้นพี่น้องเลย คือทางบ่เทิดเพิ่น เฮ็ดแบบ กินแบบง่ายๆพี่น้องเลย ตำมังหุ่งจวดจ้าด ข้าวเดียว คือนางใบปัดมักแกงหน่อไม้ แซ่บไผ่แซ่บมันพี่น้องเลย หน่อไม้นี่คือสิหึงแน่เพื่อสิได้กินเพื่อที่ต้ม แต่เพื่อสิตำขาวเบือจะนางใส่ มาหุงบัดอาเทิน แล้วอะไรทั้งน่ะอาเทิดทืดแล้วเลย ทางนี้ยังบ่ได้แกงอยู่ เดี๋ยวว่าหิวหิวของแห้งถ้ากินแกงหน่อไม้น้ำเมียอีกบ่บ่เทิด ถ้ากินแกงหน่อไม้น้ำ น้ำใบอีกบ่
ก็ไม่ก็ไปขยันเลยนะ
ขยันมากเลยวันนี้ล้างถ้วยล้างบวง เป็นแม่สีเรือนที่ดีได้นี่ เนาะ
อืม
แบบหายากได้พี่น้องเลย แนวนี้แล้ว บ่าวเธอจึงเพลง ไปเอาน้ำยาล้างจานแหละพี่น้องพูนะ
เบิดแล้ว
ลุกไปแล้ว
คนแขวนนอนเอาด้วยนี่
น้ำไปเต็ม
ได้แล้วตัวอันหนึ่งอันได้สะ
ดูได้ เฮ้ยล่างเบิดกระเฮงเลย
มันละก็ใส่แป๊บ
มันแผบก็ใส่จนว่าเทื่อละห่อหน่อยหนึ่ง เบิดแหละ
ใส่ลายบ่
อืม ทางสวยช้ำใบหนึ่งก็ ใส่แผบเป็นห่อใส่เป็นขวดเบิดแล้ววะ
อ่าโทรมาเลยพี่น้อง เพิ่นไปเอา น้ำยามาล้างถ้วย
มันได้มืดบ่
ฉันไล่เบิดเอาน้ำเพบเอาหัวสัน ละมักสะอาดเนาะ เอ้า
บริการบ่คำไพ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ธรรมดาแล้ว ล้างถ้วยล้าง บวง ของเจ้าของเนาะ ของเจ้าของเองก็ธรรมดาแล้วกินแล้วก็ล้างเมี้ยน ไว้บัดหนาอีก
บ๊ายบายเราขยันมันเพียรเลยเนาะกับไผเนาะ
แม่นแม่น เราจัก ล้างถ้วยล้างบวงไว้
อยู่แค่กันยังคันอยู่
เพิ่นเป็นยีกากอยู่ใส่กับขั้นบ่อยเถิด
ออกไปทุกที่ไปเถิดเนาะ สับเพิ่นเคยเป็น
ลาพี่น้องเนาะบ๊ายบายเราเป็นคนขยันมันเพียรนะโอ้แต่ว่าแถบเราบ่มีมันนี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเนาะยาล้างจานเนาะไอ้
แม่น
คำไผ
สไลด์ระเบิด
อืม เราก็เลยเอาแผบล่างอย่าคิวได้แผบล่าง เนาะ
กินมัน ติดดนเนาะ
นี่คือ โอ้ คือฝุ่นที่น้ำเนาะ เดี๋ยวต้องงมหาบ่วง เวลาพี่น้องเนาะจักทำมาหากินจักล้างถ้วยล้างจานตอนนี้แล้วคน
ฝนตกก็บ่ได้อยู่เนาะ
น่าจะเห็นแล้ว
อึ๊บ ปาโต
เอานอกได้บ่เออไป